โอเคค่ะ ก็จะขอทำนายทายทักดวงชะตา ชาวราศีกันย์ประจำเดือนเมษายน 2563 เลยนะคะ ตำแหน่งแรกนะคะ เป็นตำแหน่งของอัตตะตัวตนหรือเรื่องของความคิดของเราในช่วงนี้นะคะ บอกได้เลยว่าดีมากๆนะคะ คิดดีปรงอะไรก็ตามที่มันเป็นเหตุวุ่นวาย เป็นความวุ่นวายของชีวิตตัวเราในรอบตัวช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่าคุณสามารถจะหาทางจัดการมันได้ คุณค่อนข้างจะมั่นใจว่าคุณต้องผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีแหละ และที่สำคัญในช่วงนี้กลับกลายเป็นว่าในสถานการณ์ที่มันวุ่นวาย ภาวะโควิดที่เกิดขึ้นนี้นะคะ คุณก็สามารถจะนิ่งสงบได้ ก็ถือว่าโอเคดีค่ะ กับดวงชะตาที่เปิดขึ้นมาปุ๊บ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำสำรับที่ดีที่สุดในสำรับนี้เลยนะคะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของหินะ หินะคือความไม่ดีไม่งามหรือความยืดเยื้อยาวนานนะคะ กับสิ่งที่ต้องระมัดระวังเกณฑ์ชะตาในช่วงนี้เนี่ย มันมีโปรเจกต์ใหม่ๆ มันมีแนวความคิดใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน เกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินช่องทางใหม่นะคะ ถามว่าทำได้ไหม มันเป็นปลาตัวใหญ่เลยแหละนะ สามารถจะทำได้ มันเป็นโปรเจกต์ที่บิ๊กบึ้มเลยแหละ เพียงแต่ว่าในช่วงนี้ในเดือนนี้มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เหมาะ เขาอาจจะต้องการบอกกับตัวคุณชาวราศีกันย์ว่าช่วงนี้คิดเอาไว้ก่อน แต่อย่าเพิ่งลงมือทำ ต้องรอไปก่อน หินะในอีกความหมายหนึ่งก็คือเป็นยืดเยื้อยาวนานให้รอคอยไปก่อนนะคะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของทะนังนะคะ ทะนังคือตำแหน่งของทรัพย์สมบัติเคลื่อนที่ได้ หรือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีแล้วมันอุ่นใจในช่วงเวลานี้ได้เนี่ย ก็คือตอนเนี้ยเรื่องของความรักจากคนในครอบครัวจากผู้ใหญ่นะ ก็ถือว่าเป็นดวงชะตาที่ดีสำหรับตัวเราเองในช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของทรัพย์สมบัติเงินทองอะไรก็ตามแต่ในช่วงนี้คุณอาจจะไม่ได้คิดหรือว่าจินตนาการถึงสิ่งของที่มีมูลค่า แต่กลายเป็นว่าเป็นเรื่องของคุณค่าทางจิตใจที่คุณค่อนข้างจะให้ความสำคัญอยู่มากในช่วงนี้นะคะ จากครอบครัวจากคนในครอบครัวเอง หรือว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ในที่ทำงานที่ให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ชะตาที่ดีนะคะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของปิตา ปิตาผู้ใหญ่ผู้ชาย หรือว่าเป็นเจ้านายของตัวเราเองในที่ทำงานนะคะ ช่วงนี้เนี่ย ก็ พากันไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีสถานการณ์ที่มันไม่เป็นปกตินะ ปัญหาภาวะโควิดตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าหัวหน้าของคุณเนี่ยเขาก็มองลู่ทางเอาไว้แล้วแหละว่าอ่ะลำดับต่อไปมันจะต้องเป็นยังไง ลำดับต่อไปมันจะต้องทำอะไร คือพร้อมที่จะพาลูกน้องของเขาเนี่ยเดินทางไปในทิศทางที่ดีนะคะ พร้อมออกสตาร์ทรถได้ทุกเมื่อนะ คือลูกหัวหน้าช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าดีมาก เกณฑ์ชะตาตรงนี้นะ ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลย ต่อมาเป็นตำแหน่งของมาตานะคะ หรือว่าผู้ใหญ่ผู้หญิง ผู้ใหญ่ที่เป็นคนในครอบครัวของเราช่วงนี้อาจจะต้องพึงระมัดระวังด้านสุขภาพหรืออุบัติเหตุอุบัติภัยกับผู้ใหญ่ในบ้านอยู่บ้างนะคะ ตรงนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนเลือดนองฝ่ามือกันเลยทีเดียวนะก็ต้องถ้าห่างไกลกันก็ต้องคอยโทรเช็คกันนิดนึงนะคะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของโภคาหรือว่าเป็นอสังหาเป็นที่ดินเป็นทรัพย์สมบัติของตัวเราเองถามถึงในเดือนนี้มีโอกาสจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นไหมหรือว่าอยากจะได้สิ่งใหม่ๆแล้วมันจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ได้ไหมก็ต้องบอกว่ารอคอยไปก่อนหอคอยนี่คือความเงียบเหงาคือการรอคอยเพราะฉะนั้นอาจจะยังอาศัยอยู่กับครอบครัวนะคะหรือยังไม่มีที่ทางเป็นของตัวเราเองในเดือนนี้ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรค่ะก็ใช้คำว่ารอคอยไปก่อนนั่นเองนะต่อมาเป็นตำแหน่งของมัชฌิมาหรือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเราอยากจะนำเสนอกับตัวเราเองเพื่อหาหนทางชีวิตที่เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะในช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างสิ่งที่คุณคิดอยากจะทำสิ่งที่คุณคาดหวังว่ามันจะประสบความสำเร็จมันอาจจะต้องพึ่งพาหรือได้รับความช่วยเหลือได้รับความร่วมมือจากคนอื่นจากผู้อื่นนะคะยกตัวอย่างเช่นจะเป็นผู้ใหญ่ของเราเป็นคนในครอบครัวของเราเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะคือเปิดมาแถบนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าความร่วมมือที่ได้จากลักษณะของผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อกูลเนี่ยเห็นผลอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นมีอะไรเนี่ยก็ต้องลองจับมือร่วมมือกับใครสักคนดูคิดการใหญ่มันก็ต้องมีคนมาคอยช่วยเหลือกันละกันถึงจะโอเคดีมากกว่านะคะต่อมาเป็นตำแหน่งของตนุ ตนุเป็นตัวตนของเราในอีกด้านหนึ่งก็คือด้านของการกระทำนะคะในช่วงนี้เนี่ยก็ใจจดใจจ่อรอมากๆเลยคงอยากจะทำเต็มที่แล้วล่ะอยากจะทำมากๆแล้วแต่ก็ยังต้องรอไปก่อนนะจดจ่อเขียนหนังสือเขียนไปก่อนเขียนไปเรื่อยๆนะยังไม่รู้จะจบเรื่องตอนไหนหรือยังไม่รู้ว่ามันจะต้องดำเนินเรื่องตอนไหนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความหวังมันมีมาโอกาสมันมีมามันสามารถจะทำได้แต่ยังไม่ใช่ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะต่อมาเป็นตำแหน่งของกระดุมพระกระดุมพระเป็นเรื่องของการเงิน เงินสดเงินที่มีอยู่จริงๆเงินที่จับต้องได้เป็นอยู่ในบัญชีนะคะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าโห ถ้าจะเริ่มเนี่ยต้องใช้เงินเยอะพอสมควรเลยเหมือนกันนะกับสิ่งที่คุณคาดคิดเอาไว้อยู่เนี่ยนะช่วงนี้อาจจะยังไม่ใช่ช่วงที่เหมาะสมเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำธุรกรรมทางธนาคารต่างๆทำธุรกรรมเกี่ยวกับทางการเงินต่างๆนะคะก็ต้องรอนั่นแหละท้ายที่สุดแล้วอ่ะก็ต้องรอนะต่อมาเป็นสหัชชะหรือเป็นเพื่อนในที่ทำงานเป็นเพื่อนที่เพิ่งจะรู้จักกันได้ไม่นานนะคะก็บอกเลยว่าคนคนนี้ถ้ามีอะไรช่วยเหลือกันได้ไหม ขอความช่วยเหลือจากเขาได้นะแต่เขามักจะไม่ได้สนใจหรือว่า อาจจะได้เดี๋ยวช่วยแต่พูดรับปากไปงั้นแหละแต่ไม่ได้ช่วยอะไรเราเพราะเขาค่อนข้างที่จะมีความสนใจหรือโฟกัสกับตัวของเขาเองมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นถามว่าเพื่อนคนนี้ทำร้ายอะไรเราไหมทำพิษอะไรกับเราไหมไม่ได้ทำร้ายอะไรเราคือเป็นอารมณ์เหมือนกับต่างคนต่างอยู่ถ้าจะไปขอความช่วยเหลือจากเขาแนะนำว่าให้เป็นจากผู้ใหญ่ให้เป็นจากคนอื่นอย่าไป มุ่งเน้นความหวังหรือคาดหวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนของเราคนนี้นะคะต่อมาเป็นตำแหน่งของพันธุก็คือพี่น้องหรือญาติของเราเองนะคะช่วงนี้เนี่ย เรื่องของญาติพี่น้องเนี่ยก็ช่วยเราได้อีกเหมือนกันนะคะช่วยได้หมดเลยคนรอบตัวช่วยได้หมดเลยอ้าวเพราะอะไรอ่ะก็มันเป็นแม่กุญแจที่มีลูกกุญแจไขปลดล็อก นั่นหมายความว่าถ้าคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเขาจากพี่น้องจากญาติพี่น้องเขาสามารถจะช่วยเหลือเราได้นะคะแล้วก็ยินดีเต็มใจที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลย ต้องได้รับความร่วมมือจากผู้อื่นช่วงนี้ก็ลองดูนะคะคุณสามารถจะหาความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายจากคนใกล้ตัวในวิถีชีวิตของคุณได้นะคะต่อมาเป็นตำแหน่งของปุตตะปุตตะเป็น คนผู้น้อยนะคะหรือเป็นบุตรหลานเป็นเด็กเป็นคนอายุน้อยที่อยู่ในความควบคุมดูแลของตัวเราเองนะคะในช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องของบุตรบริวารเนี่ยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นักไม่ดีเรื่องอะไรอ่ะเรามาระวังเกณฑ์ด้านสุขภาพนะคะเขาอาจจะมีแบบว่า ปวดเนื้อปวดตัวนะคะแล้วมันเป็นอาการที่ไม่ค่อยจะดีกับเรื่องภัยโควิดมันก็มีไอจามมีปวดเนื้อปวดตัวบ้างใช่ไหมเป็นลักษณะอาการเหมือนจะเป็นไข้นะคะเพราะฉะนั้นต้องแยกแยะให้ดีว่าสรุปแล้วว่าเขาเป็นแค่ไข้ธรรมดาปกติทั่วไปนะคะหรือว่ามีเกณฑ์เกี่ยวกับด้านสุขภาพภัยอะไรที่มันเป็นตอนนี้ไหมเชื้อโรคโควิดเนี่ยนะก็ต้องดูแลสุขภาพคนในบ้านเด็กๆในบ้านให้ดีๆก็แล้วกันมีอะไรก็ไปพบคุณหมอก่อนเลยก็จะได้ทันท่วงทีดีนะคะต่อมาเป็นตำแหน่งของอริ อริหรือว่าเป็นคู่ศัตรูคู่อาฆาตโอ้โหบอกเลยว่าอาฆาตแรงมากช่วงนี้อาฆาตแรงมากๆกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเหมือนจะเป็นไปได้ที่มันเหมือนจะดีขึ้นในชีวิตของเราเองได้รับความร่วมมือผู้ใหญ่ช่วยเหลือผู้ใหญ่ช่วยเหลือคิดดีทำดีจดจ่อรอคอยแต่ติดปัญหาการเงินยังไม่สามารถจะทำได้อาจจะเป็นผลมาจากคนคนนี้ก็ได้นะ มันถึงขั้นว่า เล่นของกันเลยทีเดียวนะข้ามภพข้ามชาติ คำอาฆาตในตัวเขาเนี่ยมันส่งผลแรงมากกับตัวเราเองเหมือนกันนะไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเคยไปทำให้ใครเจ็บช้ำน้ำใจเพราะเรามากๆหรือเปล่าหรือเคยไปยืมเงินใครเขาแล้วลืมคืนเขาหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องลองมองย้อนกลับไปดูที่ตัวเรานะคะว่าเราได้ทำอะไรให้คนคนนี้เขาผูกใจเจ็บกับเรามากขนาดนี้เพราะตอนนี้ผลกรรมเนี่ยมันส่งผลเกี่ยวกับเรื่องการไปต่อเกี่ยวกับอาชีพหรือเรื่องช่องทางการงานการเงินในอนาคตของเราเช่นเดียวกันนะ ก็ลองดูค่ะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของปัตตนินะคะ เป็น คู่เป็น แฟนของเราในช่วงเวลานี้นะคะ โอ้โหสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ออกภาวะรุนแรงกันนิดนึงอะนะ ทะเลาะเบาะแว้งกันแบบโห เธอแรงมาฉันก็แรงไป ทุบกำแพงกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่มีใครยอมใครกันเลย อ้าวความรักไม่ดีเลยค่ะ ไม่ดีเลย เพราะงั้นเนี่ยแนะนำว่าให้หมั่นทำบุญร่วมกันในทุกๆวันศุกร์นะคะ โอคิดว่าหลายๆไพ่ที่ออกมาเนี่ย มันมีความเกี่ยวเนื่องกับเรื่องเวรกรรมทางด้านความรักอยู่เหมือนกันนะ มีคนคนหนึ่งเขาผูกใจเจ็บคุณ มีคนที่เป็นผู้น้อยเนี่ยเขาผูกใจเจ็บคุณอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวโยงกับเรื่องของความรัก อาจจะเป็นเรื่องของการทำผิดพลาดไป ไม่ได้ตั้งใจเมื่อครั้งที่แล้วแล้วส่งผลให้ความรักของเราณปัจจุบันไม่ดี อันนี้ก็ต้องกลับมองย้อนกลับไปดูแล้วถ้ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆ ก็ต้องหมั่นทำบุญร่วมกันกับแฟนในทุกวันศุกร์จะได้เปลี่ยนแปลงความรักไปในทางที่ดีขึ้นได้นะคะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของมรณะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังด้านสุขภาพด้านอุบัติเหตุอุบัติภัยบอกเลยว่าสุขภาพแข็งแรงดีช่วงนี้ส่วนตัวของเราไม่มีปัญหา อาจจะต้องระมัดระวังสุขภาพผู้ใหญ่กับเด็กของเรานะ แต่ตัวเราเองไม่ได้มีปัญหาอะไรสุขภาพแข็งแรงดี อุบัติเหตุก็ไม่มีนะคะ ไม่ได้มีเกณฑ์ด้านอุบัติเหตุในช่วงนี้เลย ปลอดภัยโอเคนะคะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของสุภะ ชื่อเสียงเกียรติยศเงินทอง ความก้าวหน้าทางหน้าที่การงาน อ้าวคิดเหมือนเดิมเลย จะไปซ้ายดีจะไปขวาดีจดจ่อรอคอยสุดท้ายถูกระงับไว้ด้วยบางสิ่งบางอย่างด้วยการเงิน อาจจะยังไม่เพียบพร้อมในตอนช่วงเวลานี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ไพ่เขาปรากฏพระอาทิตย์ขึ้นมาในสำรับออราเคิลเนี่ยหมายถึงหนทางในอนาคตความคาดหวังได้ในอนาคตมันยังสามารถเกิดขึ้นได้กับชีวิตของตัวคุณเองอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูต่อไปเดือนเมษาพ้นไปค่อยมาว่ากันใหม่เนาะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของกัมมะนะคะ กัมมะหรือหน้าที่การงานของเราในช่วงนี้ ช่วงนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรที่เสี่ยงๆ ได้ทำอะไรใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันออกแนวจะเป็นอะไรที่ท้าทายความสามารถอยู่เหมือนกันนะเราก็คิดว่าเฮ้ยมันยากอ่ะ มันจะทำได้เหรอ แต่อยากทำอ่ะก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะทำได้ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกับช่วงเนี้ยต้องลองพิสูจน์ตัวคุณเองให้ได้ ถ้าเกิดว่ามันทำแล้วมัน work แล้วมันรอดเนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมาก มีโอกาสที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี จับปลาได้ชิ้นโตๆเลยเนี่ย โอ้โห มันเป็นการเงินที่เยอะมากกับช่องทางการงานตรงนี้นะคะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของลาภะนะคะ ลาภะหรือ พื้นฐานความมั่นคงในชีวิตของตัวเราณขณะนี้นะคะ มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่จริงๆด้วยนะ เปิดไพ่มากี่ใบผู้ใหญ่ก็ดีหมดเลย ผู้ใหญ่ก็ช่วยเหลือหมดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงนี้เนี่ยคิดว่าผู้ใหญ่ผู้ชายเนี่ยน่าจะมีส่วนช่วยในการผลักดันตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการเงินในวิถีชีวิตช่วงนี้ เขาสามารถช่วยเราได้หมด เป็นผู้ชายผู้ใหญ่ที่ดูแก่กว่าเราค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรเลยนะคะ ถ้านึกออกก็ลองไปขอความช่วยเหลือจากเขาดู หรืออาจจะลองไปขอคำแนะนำจากตัวเขาดูก็ได้นะคะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของพยายะ สิ่งที่ต้องระมัดระวัง สิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้น หรือเรื่องของสุขภาพที่ต้องระมัดระวังนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยสุขภาพบอกเลยว่าแข็งแรงไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่เรื่องของความไม่ดีไม่งามเนี่ย ไปทำใครเขามาเนี่ยโกรธจริงๆนะเนี่ย ดูสิ โดนไล่ออกจากสนามเลย เป็นใบแดงเลยเนี่ย คือเหมือนกับ มันคงจะมีเรื่องราวบางอย่างในอดีตที่เป็นเรื่องที่เราอะติดอยู่ในใจแล้วก็ไม่เคยบอกใคร มันเป็นความลับ แล้วก็เกี่ยวโยงกับเรื่องของความรักนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ลองกลับไปย้อนคิดดูให้ดี แล้วถ้ามันนึกออกเมื่อไหร่ แนะนำว่าให้ไป ทำบุญ แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคนที่เราอะเคยได้พึงกระทำไม่ดีต่อเขาไว้ เขาอโหสิกรรมให้เราดวงชะตาทุกอย่างภาพรวมโอมองว่าทุกอย่างในตอนนี้มันกำลังไปได้สวย มันกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ติดอยู่ที่เรื่องเจ้ากรรมนายเวรจังเลยนะ ต้องลองไปแก้ไขกับดวงชะตาดูนะคะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของทาสาทาสี เป็นบริวารผู้น้อย เป็นลูกน้องที่อยู่ในความดูแลของตัวเราเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เพศเดียวกันหรือว่าเป็นเพศตรงข้ามนะ ช่วงนี้บริวารดี ดีทั้งคู่เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นเพศเดียวกันเนี่ยจะคุยง่าย จะคุยกันง่าย คุยกันรู้เรื่อง มองตากันแล้วก็รู้ใจนะ แล้วก็รู้สึกว่าสามารถปล่อยเขาให้ทำงานได้แบบมีอิสระได้เลย ไม่ต้องเป็นห่วงเขาเลย คนนี้เขาโอเค แล้วก็ได้ดั่งใจเราดีมาก แล้วก็ถ้าเป็นบริวารเพศตรงข้ามนะคะ คนนี้เขาดูเหมือนกับจะเป็นคนที่มีแบบทักษะมีความสามารถเยอะอยู่เหมือนกันนะ เป็นคนเก่งแต่เขาจะคุยยากกับเราสักหน่อย เงียบขรึมนะ ไม่ค่อยคุย เห็นไหม มาสหน้ากากปิดหน้าแบบนี้ก็คือเหมือนกับไม่ค่อยคุย มีอะไรก็ไม่ค่อยพูดหรอก เก่งแต่ทำงานก็คือทำงานได้ตามที่เราสั่ง ก็ถือว่าโอเคค่ะสำหรับเกณฑ์บริวารในช่วงนี้นะ โอเคค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีกันในช่วงเดือนเมษายน 2563 นี้ค่ะ